อ่ะโอเคขึ้นไปอีกนะครับถ้าได้ที่เส้นเทรนยิ่งสวยเลยนะครับ ขึ้นไปอีกกรุ๊ปขึ้นไปอีก อ่ะ ยู เจ กดที่แนวนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวดูว่าถ้าเขาวิ่งเป็น pattern เดียวกันเนี่ย คือเราก็ไม่รอดนะครับ แต่มาถึงแนวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น กรอบนอกของแนว sideway แล้วนะครับ โอเคครับแนวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้น่าจะรับกราฟไปได้อีกสักแท่งหนึ่งนะครับ นะอันนี้เราก็คิดถูกนะครับ โอ้โห เป็นแนว doji นะครับแนว doji ส่งกราฟขึ้นนะครับ เป็นแนวที่ผมรอนะครับอ้าวเหลือเจ็ดสิบแปดแล้วหรอ โอ้โหโอเค อีกสองแท่งนะครับดูว่าจะขึ้นไหวไหมนะเดี๋ยวมาดูสังเกตพฤติกรรมราคาก่อนนะครับ นิ่งนะครับนิ่ง นิ่งแบบนี้น่ากลัว โอ้หลายไปแล้ว นิ่งแบบนี้น่ากลัวนะครับ น่ากลัวว่าถ้าเลือกทิศทางไหนปุ๊บเขาจะดีดปึ้งไปเนี่ยดีดแบบหายวับไปเลยนะครับ คิดว่าเขาต้องขึ้นนะครับยังไม่ไปไหนนะ อ่าเนี่ยแนวส่งกราฟนะครับก็เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมคงจะไม่เทรดแล้วนะครับ เป็นแนวที่ผมรอนะครับแนวที่ผมรอ นั่นไงอย่างที่บอกเลยว่าถ้านิ่งแล้วลงอันตราย ถ้านิ่งแล้วเลือกทิศทางนี่คือแบบ อันตรายเลยนะครับอันตรายทันทีเลยนะ แต่รู้ว่าจะดีดขึ้นให้หรือเปล่านะครับในช่วงท้ายนะ อ่ะห้าวินะครับดูห้าวิหน่อย โอเค ผมคิดว่าน่าจะจบตรงนี้นะครับจบที่ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็มาจบตรงนี้นะครับ โอเคครับ นิ่ง นิ่ง โอเคครับก็อุ้ย โอ้ย ไม่ทันแล้วจ้าไม่ทันแล้วจ้าก็ ดีนะครับที่เขา เลือกนิ่งแล้วก็ เลือกขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้แนวโดจิส่งกราฟขึ้นตรงนี้นะครับเป็นแนวที่สวยงามนะครับ ไม่เข้าแล้วจ้า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าจ้าต้องแปดสิบ บวกไหมครับต้องแปดสิบเจ็ดหรือแปดสิบบวกอ้าวนี่ไง มีแปดสิบบวกอยู่นี่ครับ อ่ะโอเค โอเคครับมีสัญญาณนะครับในการเข้านะครับเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าผมต้องได้กด ที่ไปปลายนู่นเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเข้าแล้วนี่ครับผมเข้าละ ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นกับปลายไส้นี้นะครับ ก็ถ้าแพ้ก็จะต้องหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูห้าวิก่อนนะครับว่าไหวไหม อืม น่าจะพอใช้ได้อยู่นี่ครับ อืมไม่เอาสิ โอเคครับ ก็วันนี้จบด้วยการชนะไปสามออเดอร์รวดนะครับ อ่านี่นะครับจริงๆผมเลือกกรอบแถวๆนี้ไว้นะครับแต่ว่าพอเข้ามาดูที่สิบห้าวินาทีเนี่ย ผมเห็นแนวใหญ่แนวนี้นะครับแท่งนี้ส่งกราฟลงได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเขามาชนเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะไม่ผ่านนะครับมีโอกาสที่เขาจะไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านสูงเลยนะครับไม่ผ่านสูงเลยนะบวกกับตรงนี้เป็น pin bar กลับหัวนะครับผมก็จำ price action ไม่ได้นะครับเรียกว่าอะไรขออภัยด้วยนะครับ คิดว่าถ้าเขามารับแรงจากตรงนี้แล้วก็จะถูกผลักดันกลับลงไปนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะครับก็วันนี้ก็จบด้วยสามออเดอร์รวดนะครับเมื่อวานไม่ได้เทรดนะครับ หลังจากที่ไป stop loss stop loss ที่ โอ ที ซี มา หนักหน่วงเลยนะครับ ล้างพอร์ตไปนะครับก็เดี๋ยว วันนี้จบงานนะครับจบงานแบบจบไปเลยนะครับจบไปเลยนะ สามออเดอร์นะครับชนะรวดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้มินโฮเทรดเดอร์